คอฟตุนลั่น ranking อันดับ สี่ ของแรมโบ้เล็กผมขอแล้วกัน อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเจ้าคอฟตุนนะครับที่ตอนนี้ประกบให้เจอกับแรมโบ้เล็กนะครับในวันเสาร์ที่ หก ที่จะถึงนี้นะก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมคิดว่าแฟนมวยไทยในบ้านเรารอชมรอเชียร์กันอยู่เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าทั้งคู่นะครับก่อนหน้านี้เคยประกบให้เจอกันแล้วรอบหนึ่งแต่แรมโบ้เล็กนะครับมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับต้องเข้าโรงพยาบาล admit อยู่ สี่ห้า คืนเลยนะก็เลยจำเป็นที่จะต้องถอนไปในไฟต์นั้นนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ได้กลับมาเจอกันเลยแล้วก็บทสัมภาษณ์ของเจ้าคอฟตุนนะครับก็ได้บอกไว้ว่าเจ้าตัวเห็นนะครับว่าจุดอ่อนของแรมโบ้เล็กเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเจ้าตัวเนี่ยมองเห็นหมดทะลุปรุโปร่งแล้วแล้วก็ย้ำนะครับว่าแรมโบ้เล็กเนี่ยไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะครับก็เหมือนนักมวยไทยทั่วๆไปที่เจ้าตัวเนี่ยเคยเจอมาแล้วก็เอาชนะมาได้แล้วก็ ranking อันดับสี่ที่แรมโบ้เล็กเป็นเจ้าของอยู่เนี่ยคอฟตุนก็มั่นใจนะครับว่าไฟต์นี้เจ้าตัวจะคว้าแชมป์แล้วก็แย่ง ranking อันดับสี่มาจากเจ้าแรมโบ้เล็กได้แน่นอนส่วนแรมโบ้เล็กนะครับก็มีการสัมภาษณ์เหมือนกันนะครับว่าเจ้าตัวรู้ดีนะครับว่าจุดเด่นของเจ้าคอฟตุนคือเรื่องของหมัดแล้วก็ศอกเจ้าตัวนะครับเตรียมแผนการชกมาอย่างดีนะครับไฟต์นี้ฝึกซ้อมดีมากๆมีระเบียบวินัยดีมากร่างกายดีมากแล้วก็มั่นอกมั่นใจเหมือนกันว่าถึงแม้เจ้าตัวจะเห็นว่าหลังๆนะครับนักชกชาวไทยของเราเนี่ยมักจะไปแพ้หมัดมวยรัสเซียนะแต่เจ้าตัวบอกว่าไม่เกิดขึ้นกับแรมโบ้เล็กคนนี้อย่างแน่นอนนะครับพร้อมกับลั่นว่า ranking อันดับสี่นี้นะครับเจ้าตัวจะไม่ปล่อยให้คอฟตุนได้ไปง่ายๆนะครับแล้วก็มั่นใจว่าเอาชนะเจ้าคอฟตุนได้แน่นอนโอ้โหนี่แค่บทสัมภาษณ์นี่ก็เดือดแล้วนะครับต่างคนต่างมีความมั่นอกมั่นใจนะครับในสายตาผมโอเคผมก็เห็นด้วยกับแรมโบ้เล็กนะครับที่บอกว่าหลังๆเนี่ยนักชกชาวรัสเซียเนี่ยก็โอ้โหฟอร์มแรงจริงๆนะครับมีหมัดที่อันตรายแต่เจ้าคอฟตุนถ้าดูจากสถิติการชกจริงๆเนี่ยเป็นนักมวยที่ไม่ได้มีการน็อกเอาท์คู่ต่อสู้ได้บ่อยขนาดนั้นนะครับในการชก ONE เนาะชนะเฟอร์รี่มาได้ชนะเซอร์แบล็กมาได้เนี่ยก็เป็นการชนะคะแนนมานะดังนั้นผมคิดว่าไฟต์นี้มีลุ้นนะครับสำหรับนักชกชาวไทยของเราอย่างแรมโบ้เล็กแฟนมวยล่ะครับคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนเข้ามาได้เลยนะครับ